อ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Highhope Bumblebee High Hope นะครับ วันนี้ผมอยู่ในช่วง Highhope Bumblebee singsong นั่นเอง แล้วผมจะมาบอกนะครับ ว่าวันนี้ผมเชิญแม่มาร้องด้วยนะครับผมนี่เลย นี่นะครับ แม่เชิญไว้หน้าที่ก่อนเลย งั้นเริ่มเกม เริ่มนะครับจากต้นแรกผมจะไม่ให้แม่ร้องก่อนนะครับ เริ่ม เอาสองรอบนะครับหนึ่งสองสาม
นั่งตัวตรง
แล้วผมจะบอกครับว่าอันแรกของคุณไหมครับที่เราสอนใหม่ มันยังไม่จบครับ แล้วผมไม่ได้สังเกตด้วยครับว่า มันมี โดมีฟาซอนอย่างเงี้ยครับโดมีฟาซอน โดมีฟาซอนมีโดมีเลเห็นไหมครับตอนนั้นมีแค่ มีโดครับแล้วตอนนี้มีมีเลด้วยครับ เพราะว่าผมไม่สังเกตนั่นเอง
อันนี้เป็นท่อนจบเลยใช่ไหมลูก
อันนี้นะครับจะเป็น
อันนี้คือการซ้อมแบบจบใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้จะเป็นอันแรกนะครับที่เพิ่งจบไป งั้นเริ่มทั้งหมดเลย
มีฟาซอน
เมื่อกี้แม่เปิดร้องครับถ้างั้นให้แม่ยับกันครับ
อ้าว
หนึ่งสองสามเริ่ม ก็จะเป็นนะครับแล้วช่วงสุดท้ายครับมันไม่ใช่มีโดมีเลนะครับจะเป็น มีโดเรโดนะครับ
ยังยัง
งั้นให้แม่ลองด้วยเลยเริ่มครับ
มีฟาซอนโดมีฟาซอน มีฟาซอนมีโดมีเล มีมีเลโด โดมีซอนซอนฟา โดมีฟาซอนมีโดเลโด
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ผมไม่แนะนำปุ่มเลยนะครับดังนั้นทำต่ออีกครั้งครับ
อ่ะมีมีฟาซอนโดมีฟา มีฟาซอนมีโดมีเล มีมีเลโด โดมีซอน
ซอนซอนฟาโดมีฟาซอน
มีโดเรโดนั่งดีๆ
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับในที่สองนะครับดังนั้นเริ่มต้นท้ายเลยแล้วผมก็จะ
อีกท่อนอีกครั้งอ่ะ อ่ะ
ขอตัวลานะครับ
นั่งดีๆนั่งตรงตรงนั่งคอตรง
ถ้างั้น อีกอันหนึ่ง เริ่มนะครับ
อ่ะมีฟาซอน
โดมีฟา ซอนโด
มีฟาซอนมีโดมีเร มีมีเรโดโดมี ซอน
ซอนซอนซอนฟา โดมีฟาซอน
มี
มีโดเรโด
โด
แล้วสำหรับช่วง Highhope Bumblebee singsong ลองกับแม่ปี ก็ได้จบลงไป ไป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  ไป